สวัสดีค่ะ เอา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 รถรถรถ วันนี้เรามาดูทะเลบัวแดงกันพี่น้อง ท่าเรือดอนคง ประจักษ์ศิลปาคม ที่นี่อุดรนะคะ ปอน ทำอะไรคะ นั่งอะไร
นั่งรถจอย
นั่งรถอะไรครับ พี่น้องผุนนะป้าดบัวกะงามงามเด้อผุน ผุน โอ้ มีเรือด้วย สวยงาม นู่นเห็นบัวแดงไหม ทุกคนบัวแดงเยอะมาก โอ้ my god นู่น เห็นบัวแดงไหม เร็วๆเดินไปดูควายน่ะ ไปเลย วิ่งเลยครับ ไปเร็วๆ นั่งเกวียนนะครับท่าเรือบัวแดง ดอนคง มีวัวด้วยทุกคนมีวัวด้วย มีวัวด้วยนะเห็นวัวไหม อ๋อปอนปอนไปถ่ายสะพานเหรอ โอ้สวยงามมาก นู่น ท่าเรือ ปอนจะไปตรงนี้เหรอไปสะพานนี่เหรอ
ใช่
ปอนจะไปสะพานนี้ เอาลงได้ไหม กล้าไปไหมครับ เดินลงไปเลยครับเดินลงไปเลย ทุกคนหนุนบัวอยู่ไกลๆ <coughs> เอาลงแบบนี้เลย
ไม่ไป
เดินลงไปเลยครับ ก้าวลงไหมก้าวขาลงไป
ก็
สวยไหมปอชิ่ง
สวย
สวยมากเดินไปครับเดินไปเลย
วิ่งไป ถึงแล้ว
ระวังตกนะ
วันตกน้ำ
ระวังตกน้ำนะครับ
ตายคือ
หัวตายคอรอนะ
ตกเรือนะ
โอ้บัวแดงดอนคงระวังนะครับ นู่นเรือบัวสวยมากนู่นเห็นไหม อู้ตกนะครับ
โอ้
อู้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรา
สวย
เดี๋ยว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 อีพีต่อไปเราจะพาไปดูบัวแดงลงเรือแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อน
เล่นไหน
บาย